สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลที่ผู้ฟังท่านหนึ่งแชร์มาค่ะ เป็นข้อความจากหนังสือ วินัยคืออิสรภาพ หนทางสู่ชีวิตที่เลือกได้
ครับผม
ที่น่าสนใจมากคือ เนื้อหาส่วนนี้เขาอ้างอิงถึงพอดแคสต์ตื่นรู้สู่ตัวตน ตอนที่ชื่อเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ คือวินัยคืออิสรภาพ
อ๋อ ครับชื่อเดียวกันเลย
ค่ะคำถามหลักที่ชวนให้เราคิดตามก็คือทำไมวินัยที่หลายคนฟังแล้ว อาจจะรู้สึกเหมือนเป็นการบังคับ หรือข้อจำกัดอะไรแบบนั้น กลับถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่อิสรภาพล่ะคะ
อืม
แล้วก็ยังนำไปสู่ชีวิตที่เราเลือกเองได้จริง ๆ อีก ฟังดูแบบว่า ย้อนแย้งนิดๆนะคะ แต่น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้ท้าทายความรู้สึกทั่วไปจริง ๆ นะครับ เพราะปกติเรามักจะมองว่าอิสระคือการไม่มีกฎ ไม่มีข้อบังคับอะไรทำนองนั้น
ใช่เลยค่ะ
แต่แนวคิดจากแหล่งข้อมูลนี้ เขามองต่างออกไปเลย เขามองว่าวินัยในที่นี้เนี่ยไม่ใช่การถูกกดขี่จากคนอื่น หรือจากข้างนอกนะครับ
อือฮึ
แต่เป็นเรื่องของการสร้างโครงสร้างภายใน ที่เราเป็นคนกำหนดขึ้นมาเองมากกว่า
โครงสร้างภายในหมายความว่ายังไงคะ คือมันก็ยังฟังดูเหมือนเป็นกรอบอยู่ดีนะคะ
ใช่ครับ มันคือกรอบ แต่เป็นกรอบที่เราเลือกสร้างขึ้นมาเองเพื่อเป้าหมายบางอย่างที่เราต้องการ
อ๋อ เลือกสร้างเอง
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าเราอยากมีสุขภาพดีขึ้น อิสรภาพที่เราอยากได้ก็คือร่างกายที่แข็งแรงใช่ไหมครับ ไปไหนมาไหนได้สะดวกไม่เจ็บป่วยง่าย
ค่ะ แน่นอนค่ะ
วินัยในที่นี้ก็อาจจะเป็นการที่เราตั้งใจตื่นมาออกกำลังกายตอนเช้า หรือการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ คือแน่นอนว่าตอนทำมันอาจจะรู้สึกฝืนใจ
ใช่ค่ะ รู้สึกเหมือนโดนจำกัดอิสระแบบว่าอยากนอนต่อ อยากกินของอร่อย
ใช่ครับครับ แต่มองผลลัพธ์ระยะยาวสิครับ คืออะไรก็คือร่างกายที่แข็งแรงขึ้น มีพลังงานมากขึ้น นั่นแหละคืออิสรภาพที่แท้จริงที่เราได้มาจากการมีวินัยในตอนแรก
ๆอ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แหล่งข้อมูลคนเมงทนเยแล้วครับว่า วินัยมันช่วยให้เราเอาชนะสิ่งเร้าภายนอก หรือความขี้เกียจความอยากสบายชั่วครั้งชั่วคราวในใจเราเองได้
อืม
ทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์หรือความต้องการระยะสั้นแต่สามารถตัดสินใจเลือกทำในสิ่งที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวที่เราต้องการจริง
อ๋อ พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ คือแทนที่จะถูกอารมณ์หรือความขี้เกียจแบบว่าบังคับเราทางอ้อม เราก็ใช้วินัยที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละ เป็นเครื่องมือในการเลือกเส้นทางของเราเอง
ๆ ถูกต้องเลยครับ
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่แหล่งข้อมูลใช้คำว่าชีวิตที่เลือกเองได้ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่การมีวินัยไปวันๆสินะคะ แต่มันคือการใช้วินัยเพื่อสร้างชีวิตในแบบที่เราต้องการจริง
ใช่เลยครับ มันคือการเปลี่ยนสถานะจากแค่คนที่ ตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา กลายเป็นคนที่สร้างสรรค์ หรือเป็นคนกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวเอง
อืเหมือนเปลี่ยนจากผู้ตามเป็นผู้นำชีวิตตัวเอง
ประมาณนั้นเลยครับ วินัยจึงไม่ใช่ภาระ แต่เป็นเหมือนเครื่องมือสร้างพลังให้ตัวเอง หรือที่เรียกว่า empowerment tool นั่นนะครับ
ค่ะ
เหมือนเราฝึกทักษะอะไรสักอย่างพอเราเก่งขึ้น มีทักษะมากขึ้น เราก็มีทางเลือกในการใช้ชีวิตมากขึ้นไปด้วย ถูกไหมครับ
จริงค่ะ
ลองดูอีกตัวอย่างก็ได้ครับ เรื่องการทำงานสร้างสรรค์ หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ อิสรภาพคือการที่เราสามารถสร้างผลงานได้ตามที่คิด หรือมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น
ค่ะ อยากทำอะไรก็ทำได้
ๆ ใช่ครับ แต่มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าไม่มีวินัยในการฝึกฝนล่ะครับ ไม่มีวินัยในการนั่งลงทำงานแม้ในวันที่แบบว่า ไม่อยากทำหรือจะสั่งเวลามาเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ
นั่นสิคะ
วินัยในการลงมือทำนี่แหละครับ ที่มันสร้างอิสรภาพในการแสดงออก หรือสร้างความสามารถของเราในท้ายที่สุด มันคือการสร้างโครงสร้างให้ความคิดสร้างสรรค์ หรือทักษะของเรามันได้เติบโต
พอรากฐานเราดีเราก็มีอิสระที่จะต่อยอดไปทำอะไรต่างๆ ได้มากขึ้น ไม่ใช่การถูกกักขังอย่างที่คิดกันในตอนแรก
ใช่เลยครับ มองในมุมนี้แล้วมันต่างไปเลยนะ มันเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องการพัฒนาตนเองที่กว้างขึ้นด้วย
อย่างไรคะ
คือวินัยเนี่ยมันเป็นนกลไกสำคัญที่ทำให้เราเติบโต ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆของตัวเองได้ พอเราเอาชนะตัวเองได้บ่อยๆ เราก็รู้สึกว่าเราควบคุมชีวิตตัวเองได้มากขึ้น
อ๋อ มีอำนาจในการเลือกมากขึ้น
ใช่ครับ นั่นแหละ คืออิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่การทำอะไรตามใจชอบไปเรื่อยๆ อย่างไร้ทิศทางนะครับ อันนั้นอาจจะไม่ใช่อิสรภาพจริง ๆ ก็ได้
สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดจากแหล่งข้อมูลนี้หัวใจสำคัญก็คือ วินัยไม่ใช่การจำกัดอิสรภาพ แต่เป็นกระบวนการสร้างโครงสร้างภายในที่จำเป็นนะคะ
ครับผม
เพื่อให้เราสามารถตัดสินใจและเลือกชีวิตที่เราต้องการอย่างแท้จริง มันคือการลงทุนลงแรงในปัจจุบัน เพื่อสร้างอิสรภาพและความเป็นไปได้ที่มากขึ้นในอนาคต
เมื่อวินัยหรือการสร้างโครงสร้างมันสามารถนำไปสู่อิสรภาพในการเลือกได้แบบนี้แล้วเนี่ย มีพื้นที่ไหนในชีวิตเราอีกบ้างหรือเปล่า ที่ตอนนี้อาจจะดูวุ่นวายหน่อย ไร้ระเบียบ หรือเราไปปล่อยมันไปตามยถากรรม
อืม น่าคิดค่ะ
แต่ถ้าเราลองใส่โครงสร้างหรือวินัยบางอย่างเข้าไป แม้จะเล็กน้อยก็ตาม มันอาจจะเปิดประตูไปสู่อิสรภาพ หรือทางเลือกใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนเลยก็เป็นได้นะครับ